มี
เข้าใจมันเข้าใจวาดไอ้รูปไอ้นู่นรูปตัวอะไรเนี่ยนะ ตัวเล็กตัวน้อย
เขาหัดนะ เขาฝึกอะครูอาจารย์
วาดต้นไม้วาดรูปตัวการ์ตูนวาด
อืม
น้ำวาดอะไรเนี่ย
แล้วทีนี้ไปวาดที่ไหนอ่ะ วันนี้
วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
กลับ
ครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวเที่ยงบ่ายก็กลับละ
พ่อแม่เขาก็ ไม่ต้องห่วง
อืม
มีแต่อาจารย์
ไอ้เด็กเล็กสองคนน่ะเหรอนะ
มันน่ารักนะ
เออตัวน้อยๆอะนะ
อยู่อยู่ปไหนคะน่ะ
อยู่ ยังไม่ปหนึ่งเลยยาย
เอออนุบาล
อยู่อนุบาล
อยู่อนุบาล
ทั้งหมดนี้ห้าสิบเอ็ดซน
ยังยังปอยังป้อนข้าวอยู่นะ
<laughs> ตัวน้อยนะ ฉันก็หลานที่ประมาณอนุบาล คนนึงแล้วก็
วาดรูปเก่งเหรอยายเหรอ
อืม
จากกระดาษขาวๆเหรอ
คนอ่ะ เนี่ย
ตอนแรกยายคิดว่าอ๋อมันก็คิดเองของมันเนาะ
ยายยายก็คิดว่ามันเป็น
มันเป็นรูปมาแล้วเอานั่นไปแต้ม
รูปอะไรไว้แล้วแล้วก็มาระบายแล้วก็ไม่ใช่มันเป็นกระดาษขาวๆแล้วก็ให้เด็ก
อ่า
เช้าเช้านี้ยายดูมันเห็นเอากระดาษขาวเป็นแผ่นใหญ่นะ
มา
อืม
มีขอบอะแล้วเขาเขียนเอาเอง
โอ้โห เก่งนะไอ้มาเด็กๆเนี่ยเห็นปะล่ะ
เก่งมาก
เนาะ
ต้องเนี่ยต้องตัวแค่นี้อ่ะโดดน้ำโดดท่าไม่กลัวน้ำเลยอ่ะ
อืม คนโตบางคนยังกลัวเนาะ
เดี๋ยวค่ะโตไปเก่งกว่านี้เยอะ
อืม นี่คุณยายสองคนน่ารักนะครับ แต่เห็นยายแข็งแรงมาทำงานเงี้ยโอ้คุณแหลมก็ชื่นใจละ เดี๋ยวแก่ๆขออาจารย์มาอยู่นี่ด้วยคนนะ ได้ไหม
ได้
ไปนอนบ้านยายได้ไหมล่ะ ไปนอนบ้านยายได้ไหมล่ะ
ได้
เดี๋ยวให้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 ยายวันละยี่สิบบาท
เอาเลย
<laughs>
เลย
อาจารย์นะ ฉันห้าสิบฉันห้าสิบหกอ่ะ ฮะอ่อนกว่าอีก
อ้าวหัวแกอีก
อ่อนกว่าอีกอ่อนแต่หน้าแก แกงานแล้วนะ
แกแดดแกลมปะโท สิบเอ็ดโมงสิบห้าทีนะครับเด็กๆก็ทำงานกันอย่างมีสมาธิ เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วครับคุณพ่อแม่เดี๋ยวได้เจอกันแล้ว อ่ะยายสองคน เห็นป่ะลูก ชมใหญ่เลยฝากชมฝากบอกคุณแหลมมาว่าเด็กๆเก่งมาก น่ารักมาก จากกระดาษขาวๆยายก็คิดว่ามันมีภาพร่างอยู่แล้วเด็กมาระบายสีเอง ยายมาดูใกล้ๆบอกโอ้โห มัน <coughs> มันเก่งนะนี่คุณแหลมพูดเนอๆแบบนี้มันเก่งนะมัน กระดาษขาวๆมันล่างเสร็จปุ๊บ ระบายสีโอ้โหยายเฝ้าดูมันเก่งอะเนี่ย มันกระโดดน้ำไม่ร้องเลย คนโตบางคนยังร้องเลยเนาะ คุณยายชมใหญ่เลยนะครับ น่ารักมากเด็กๆเห็นไหม พอเราทำอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับ นะครับตั้งใจจริงๆนะผู้ใหญ่ก็ชมนะครับ นี่กะทิ เก่งมากครับพัฒนาขึ้นสี่ครั้ง จากไม่เคยทำงานชิ้นใหญ่เลย แต่คนนี้ปฏิหาริย์มาก เด็กชายปาดนามสกุลปฏิหาริย์มาก เก่งนะครับปาด มาจับคู่ซีราชินีกันได้ไงเนี่ย รีบๆนะครับคุณ นะเดี๋ยวได้นอนค้างนี่ แต่เรียนที่นี่ดีกว่านะพอใจนะ การบ้านไม่เยอะด้วยเนาะ สนุกกว่าเอาป่ะ
โอ้เรียนง่ายมาก
เออเอาไหมไอรีน นี่บีบีตีน้อย กับ พี่อาร์ม รูปหล่อแสนซนของเรา สนุกไหมครับ
ครับ
อยู่ต่ออีกสักคืนไหมล่ะ
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่ละครับ
ผมอยากกลับบ้าน
คิดถึงใครครับ
พ่อแม่
โอ้โหคิดถึงคนตามใจใช่ไหมพ่อแม่ตามใจใช่ไหม คุณแหลมไม่ตามใจใช่ไหม
ครูแหลมก็บางทีก็เอาใจเด็กมากนะครับ
ใครดุที่สุด
ครูแปมครับ
แปมเหรอโอ้ไม่ใช่คุณแหลมเหรอ
ไม่อ่ะ
อ่ะเขาจะว่ามีคนสนใจ
ไม่เอาอ่ะ
เนี่ยเตือนสิบยี่สิบรอบเลยนะว่าใครลืมของบางคนบอกไม่ลืมนะเร็ว
บางปอนลืมเลอะของเหรอแล้วยังไงใช้วิธียังไงไปบอกครูแปม
เอาไปเร็ว ทำไงไปวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีคนช่วยแล้วเร็ว
เอาเร็ว
เร็ว ดังๆจะได้มีคนสนใจ ไม่พูดเขาไม่รู้เรื่องนะ
นี่ครับโอ้โหเก่งมากสวยมากปาเจ้สนุกไหมครับ สนุกไหมครับมาค่าย อยากมาอีกไหมครับ อยากมาครับอยากให้คุณพ่อคุณแม่มาไหมครับ เมื่อวานนี้เราอยู่บนสันเขื่อนสวยไหมครับ ปาเช่เห็นอะไรครับ
อาทิตย์ตก
สวยไหม เออสวยมากอยากให้หมาม่ามาด้วย
สวยครับแสง
โอ้เห็นไหมครับแสงพระอาทิตย์ อ่ะเก่งมากลูกอ่ะไปตากได้ นั่งชันเข่าเลยเหรอครับ เสร็จแล้วครับพี่ปาน พี่ปานสนุกไหมค่ายคุณแหลมเนี่ยอร่อยไหม อร่อยมากเลยเมื่อวานกินพริก สองเม็ดเลยเหรอโอ้โหหูแดงจนถึงตอนนี้เลยนะครับ
เมื่อวานผมเมื่อกี้สองเมตรอ่ะ
นี่คุณแม่กำมะลอนะครับคุณแม่แพรวของน้องๆทุกคน เจ๊แพรวจะฝากความคิดถึงอะไรแม่เอ๋บ้าง อย่า ไอถึงพ่อด้วยเหรอ แต่ แม่ก็เลยจะบอกก็ไม่คิดถึงเจ๊พลอยเหรอ
ตอนนั้นพี่พีพีมาไหมอ่ะ
ตัดเส้นเลยลูก มีนไม่ร้องแล้วเห็นไหมจะได้กลับบ้านแล้ว ร้องไห้ร้องไห้เปล่าเมื่อคืนนี้ ไม่ร้องแล้วเหรอโอ้เก่งมาก น้ำขิง สนุกป่ะลูก อยากมาอีกป่ะ อยากให้พ่อชายมาด้วยป่ะ ตรงไหนสวยที่สุดลูก หลายที่เหรอ และอันไหนที่หนูประทับใจมากๆตรงไหนคะ ที่ไหนนะ อ๋อที่ที่ช่างหัวมันน่ะเหรอ ใช่ไหมเออ มันไหม อ้าวไม่อยากให้ พี่พี่ยักษ์ของเรามาเหรอ เพราะว่าอะไร
แกล้งตลอด
<laughs> ใครเนี่ยพูดถึงใครเนี่ย พูดถึงใครเนี่ย ใครสักคนหนึ่งที่ตัวโตๆอยู่ที่บ้านเหรอ <laughs> นี่ลงสีเก่งมาก แล้วก็กินเก่งมาก ทุกอย่างมากทุกอย่าง สนุกไหมลูกเย็บ อร่อยป่ะคะต้องถามว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ <laughs> อร่อยนะคุณคุณยายทำ
พูดแล้วจะให้เด็กเด็กกินกินภาพเหรอคะ
คุณทิพย์ทำไมครับคุณทิพย์
ฮะ
อยากดูการ์ตูนเอ้ยอยากอยากดูทีวีมากเลยเหรอ
เออฮะ อยากดูละครแม่ปูเปรี้ยวอ่ะ
เรื่องอะไรครับ ละครเรื่องอะไรครับ
แม่ปูเปรี้ยว
โอ้โหติดละครนะครับ
ดูสวยที่สุดที่นี่มาเขตแต่
แต่ว่าเรามา
มาคอยก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูเพลง
ก็ดีแล้วนี่นี่ใครพี่ปิ่นเหรอ สวยไหมโลกพระอาทิตย์เมื่อวานเนี้ย เออประทับใจเลยใช่ไหม คุณเก็บ เขียนเพื่อนเพื่อนที่ค่ายเนี่ยประทับใจ มีพระอาทิตย์ตกเนี่ยเอามาประกอบกันกับตรงล่องแพแม่น้ำเนี่ย เก็บมาถูกไหมเนี่ย ถ้ามาเองมาถูกป่ะ ชอบป่ะลูก เหมือนทะเลไหม ต่างกันเนาะ ทะเลมันทำไมลูก ทะเลมันก็เค็มไปเลยเนาะ นรันเนาะ ทะเลเค็มที่นี่สนุกป่ะ สนุกมาก ว่าไงฟ้ามน ไม่คิดถึงพ่อเลยเหรอ คิดถึงเปล่า คิดถึงเหมือนกัน คิดถึงนิดๆเหรอ และคิดถึงใครมากที่สุด คิดถึงมากเลยเหรอ อืม ใบตองก็ตั้งใจมากนะครับ เก่งมากเนี่ยค่อยๆสี่วันงานก็ดีขึ้น นี่ใครเนี่ยคุณพัดเหรอ พัดร้องไห้บ้างป่ะเนี่ย ไม่มีเหรอโอ้โห เมื่อวานกินพริกป่ะ เต้นจุดๆๆเลยนะอ่ะ ลงแล้วม้าสีอะไร อ่ะตัดเส้นไปลงไป นี่คุณทำท่าจะเละแล้วนะ อยู่นี่แล้วกัน ตัดเส้นลูก อ่ะฟังตัดเส้นได้ไป ผมอ่ะ
สามร้อยห้าสิบเลยสีช็อกหรือสีน้ำ
สีช็อกดีกว่าลูกมันจะหนักแน่นกว่าแล้วก็ผมใช่ไหม
ค่ะเฉพาะพื้นค่ะ
ไม่พื้นใช้สีน้ำแต่ว่าผมคนเนี่ยไปใส่ก่อน เจ๋งเป้งบุญมากเออชิ้นเนี้ยสวย อ่าไปตัดเส้นได้มีเคด้วย อ่าของบูบูเก่งมากใช่ไหมสี่วันเองทำได้ดีขึ้น เคยทำงานที่ใหญ่ขนาดนี้ป่ะ อันนี้อย่าเอาไปอวดเพื่อนๆไหมเนี่ย อวดอ่ะโอ้โหไปโชยเหรอครับอ่าลูกตัดเส้นได้อ่าลงสีน้ำเขียนชื่อก่อนนะครับค่อยลง เขียนชื่อก่อนจุฬาเขานั่งด้วยกันครับเด็กจุฬา ความเพียรเขียนอะไรครับ ตรงไหนครับลูก อ๋อตรงสันเขื่อน เขื่อนแก่งกระจาน สวยมาก นี่นี่เขาคือแกงหอยทาก โมโม่อะลูกเพื่อนๆที่นี่เหรอ ใช่ไหมล่องแก่งนี่ใช่ไหมครับ อ๋อตรงแม่น้ำนี่แม่น้ำเพชร สวยมากนะครับ สองหนุ่มนะครับ แม็กตั้งแต่เรียนมาเนี่ยงานครั้งนี้ งานดีนะครับ และนี่พี่ณภัทร ของเราโตเป็นหนุ่มแล้ว คุณเฟิร์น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 คุณแหลมว่าไอ้โจ๊กไม่มาเนี่ยทำให้เฟิร์นเฟิร์นทำงานดีขึ้นนะ เฟิร์นเฟิร์นขึ้นมสามใช่ไหมลูก ขึ้นม นภัสขึ้นมสามเหรอ
มหนึ่ง
ขึ้นมหนึ่งเหมือนกัน โตไวมากเลยเห็นไหม
โตไว
ใครมาแอบหลังเสาเนี่ย หมายเมื่อวานกินพริกใช่ป่ะ โอ้โห คุณพ่อต้องดีใจแน่เลยนะ
วิ่งทั่วเลย
วิ่งจูดเลยเหรอ หมายก็ตั้งใจนะครับตั้งใจทุกอย่างตั้งใจเล่นตั้งใจกินตั้งใจทำงาน ขาดอย่างเดียว ปลาเค็มนะ จะได้กินเหมือนคุณพ่อ ใช่ป่ะสนุกไหมโลกไม้
สนุกค่ะที่ว่าหนูก็กินปลาเค็มกับพ่อ
แล้วมาอยากให้คุณพ่อแม่มาด้วยป่ะ เออ ครับแป๊บเดียวครับเด็กๆก็ทำงานเสร็จแล้วแต่ว่าคุณแหลมว่าต้องมีประชุมกับคุณพ่อคุณแม่ นะครับค่ายทั้งหมด ห้าวันนะครับสี่คืนที่แก่งกระจาน คุณแหลมก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละครับอยู่ที่นี่เขาเปลี่ยนแปลงแน่ๆนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขา นะครับก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ว่า ไปต่อนิดนึงครับอย่างเช่น ทีวีเนี่ยไม่ได้ดูนะครับก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ น้ำกระดูกพรุนหรือน้ำอัดลมเนี่ยก็ไม่ได้ทานเลยนะครับขนมกรุบกรอบก็ก็ไม่ได้ทานนะครับ แล้วเขาก็อยู่ด้วยตัวเองได้อาบน้ำได้กินข้าวเองได้ นะครับรู้จักเวลา ก็ฝาก คุณพ่อคุณแม่นะครับช่วย ตามผลนะครับที่ครูให้ไปห้าวัน เราอยู่ที่ เอ แอนด์ บี Resort นะครับที่นี่สวยมากๆนะครับเดี๋ยวครูพาไปดูใกล้นี้น่าจะ ให้ ทุกครอบครัวมานั่งนะครับตรงนี้นะครับ นะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวเนี่ยครับ ก็ลอยคอเล่นน้ำมาสนุกมากนะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้ น้ำเย็นมากน้ำใสสะอาดมาก นะครับในสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ย แม่น้ำเพชรเนี่ยนะครับ ทำให้ผู้คนในพระนครเนี่ยรอด ปลอดภัยนะครับ จาก โรคห่าหรืออหิวาตกโรคซึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นใหญ่มากนะครับ ตรงนี้นะครับ คุณครูฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ นะครับ ค่ายศิลปะแหลมคม ของเรา แล้วก็ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย นะครับ ต่อเนื่องที่คุณครูสอนเด็กๆไปนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทรัพย์สมบัติของใครเนี่ย
ผมไม่รู้ครับแต่
เยอะแยะไปหมดเลย เขียงไปลงไปตัดเส้นให้หมดก่อน อันนี้นี่ยังไม่ได้ตัดลงไป เพียบเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ที่กดใช้ป้าเก็บให้ผ้าเช็ดตัว
ตายแล้วกระเป๋าทั้งใบเนี่ยนะ เฮ้ย กระเป๋าเนี่ยของไอ้คนไปสิงคโปร์แน่นอน ไอ้ทอยใช่ไหม
ถ้าว่าจะตัวมาไหม
เจ็บหนักแน่
เหลือนาทีแล้ว
ดูไว้นะครับคุณพ่อแม่ดูเลยครับดูมันทิ้งของ เอาล่ะ ของของลูกใครกรุณา มารับด้วยนะครับ